วันนี้วันที่25กรกฎาคม2568เป็นวันที่86พระพุทเจ้านำยิ้มาสัดพระสิราขอถวาเสนโชสาทยาพสทูพระกริษเรื่องมวลต่างๆสวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังภบูชาและอาจารย์บูชาดาวกุญแจทั้งหลายขอเพระเจ้างมั่นมีเสีเลกไม้มีสมาธิจดจ่อในขลาพิชฌนในบทสุจาร์งนั่งเลยถือบทสทีนึ่งกาพระรัตนตรยรังสมาสมุทรปคารา้างพระกวรงางอภิวาทนีสวัสดิ์ท่าตัวพระคตาทมืท่าังนมัสสานี กิดตป็นกะปเจอทราบวะสร้างคลสร้งทางในม่านิสิอบุตรกุศาพระพิีพินาศอหัสมาสมุโสุจีรังปณินตทุโปณิหิตารัมโนทานิปารามิิจติสติยาวชีรังอาหารพทธังคำมางสังคังสมารังสปุชินิกเจะนะตยังรรมาจารามิสุทินาอุตุทิสาบุตสุจินเทวนาสมาการจากวาเยอาญา้จะบุตเทวดาจะธรามมุงนรัชสาสุนงถึสัทธะโมกะทางจเคตัยเมชนุปิคิสิขาราจเตจันติวิเชวิมาเนทีเ มาเจนปุเทวาสักกัาวิเศียกับาพาคาเป็นตาสันติเกจังางนี้ว่าลาจนสถาวมมนสุดตัวธรรมาสอนนักับโลอะานตาธรรมาสอนักก่โลอิะฉันตาธรรมาสอัโลอิะทานตาบทสวดที่สี่บทสวดบูพภะภาคนามการนโมตตสาวพระโตหัตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตตสาวพระโตุลหันตัสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตตสาวพระโตุลหันตัวสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสนาคนาท พุทธังสันนังขจามิธรรมังสันนังขจามิสังขังสันนังขจามิพุทธียันติพุทธังสันสังขจามิพุทธียันติธรรมังสานังขจามิพุทธียันติสังขังสันนังขจามิตติยันติพุทธังสันนังขจามิตติยันติธรรมังสันนังขจามิตติยันติสังขังสันนังขจามิบูชุที่หกบูชุสัจจะปุริยาคาพานาติเมสนนังอัญญพุทธเมสนนังวะรังเอตินาสัจจะวัชนาชุติเมสันติสุปธานาติเมสันนังอัญญธรรมุเมสนนังวะรังเอตินสสา ปูชทีเจ็ดปี่ตนปานามะคาถาพุทธังนั้นมรรัตนโพสีรัชิตังนั้นมีรัตนโสุสุิสารังสร้างังนั้นมีรัตโพสีรัชิติเตังนั้นเมรตทีั่นันยกยวาหังสมาสารจริตแวัตถุวิเศษปูทางอายุใจยุกปัจจุณยูาวสาะวัตทางอาิตะยันสุติตเชวัฏถังตเอตังยินาติเตล สมาสารเวรนะโลเกะกากิจเจตเล่นจักปฏุุการคำพียรยานิสยยอธิพุทธสัจทังมอินยูิปันทิจฉันเนวชัญญาโลกรังโลกังจิเจหิจักรทานจุปัลลณยางเยสันสิสุทธุวิสิการคุณ been, ักการจะยยาะเมยเยวชนะตายะสุวิสิการติตปัสตามาัสิสุทปัสสาทธานังบุญยติการนามาสมมุตมะคุลนภูมังทูกการปัมมุจจานนมุขวสารนังตานังภูชาและเหตุสุปะมังภูชัญญายังนิพพานนิสัทจิตุริยานุปน สาธุกิตักเรอุเสวณียางปานีหินจัิสันังกัมียังมว่าสมาิจิตังจิตตังสัาสังขตัมหะและจิตใจวังขันนนิสุนมสัสสมานาปูเชมัจจิตสัสสตังสุปัสสนาติตาธรานุปาละจุนิยาสัาราตายะบุญเยนัตะสุกเตสุขีปเวงุเชนักสัจะสัทาสุขิสวัตถ้งตูโยเจตธรรมนนัยยมทิปามานาปูจูโลกุตตะราภิสัมมังโยนิยตุจูโฉจังต่ส่ปนิสัยย่อยใจย่อยละเอญปล สรที่ปดการสิทธิคานโจกรมามมามาลาประกตสามังตตตัวมัตตพระปัสนานีมจะยันตปิสิเมันชนตังนยังพุทธังวันตังศิลสารนามานี้โลกัสสังจมีนายะจะการปนเจเจ้าเจตสิทธิมงคุสัมพันธลายตลายาเจวินาเจเนจธรรมโมชโยยุวิยตัสสัตสุถ้เสสิโลกัสสวิสุทธิมาคังนี้ยานิพุทธังมักรสาีตาว่าของเสียิตราสุทธินธรรมวันตังศิลสารามานี้

เสวะเนิทะนโมมหาสังฆสัตติสุทิสิวทิชโนนโมโอมากายวศสษสาวังเตยจกัสเสียศิสุกังนโมโอมากีตัสศสาิทิเสศิโมกัลยีขาันติะวาโมกัลานุภาเสุะติขังสุสัพพะนโมกัลสัตตชชนะวิธังหิองมิเตชวาดที่สบุดมหาสมัยสุดเนี่ยุตังเอกันส่มล่าะกะบะสกิุนี้หาเจ็บไปเรืุ่จะมีมากวันนี้มหาใต้พี่กุังเจนะแตทิ้งประจามาเจนเหันพี นัเิจโลกางคืเริวนาเรษนะสศมตรเจ้าขงทพระควาทางทศเสียงคสังขัตอย่าอาโจุางสุาวาสาการิังเวันนัเอิตจของินอย่างโผล่พระคำวาเกตจูนี้หาจิตแตรอมมาานีาทารี่สังเกนะตจงปัญมาเจงเห็นี่สังเจตเห็สังเเห็ว่า อรหันต์หเหสียงจะกายาตุปีตอจเยียวาญาณิร่างของจิตพะวตังพระสัญญาพระสัญญาปีปังสังยานุนัยานปียานาปปกาาาเยนุปปกังตานยานุปสัาระนิาวาพระครวตจูสติเจเจะเจตข้าวถาภายามติอธมภะาเทวตานเศานติลามะปุระวาปริโสสมัญชิตังวาาหางปายะประสาริยังว่าฟาหางสันนินยวะเวะมสุาวเสสุเสุะรัมิตาพระครวตจปริจปรตุรรหังสุอัตตาภูตาเทวตาน เอกมันตังอัชางสุดเอกมันตังกิตาโหเอกาเทวตาพระกบฏุนติเกอิมังค้าสังอภาสิทะิหสมโานิสมิตทวัสมาคตาอคตมัตอคตามหมังคามาสมยังตากิตายเะอริจจสังคติอตโกราเทวตาพระกบฏุนจิเกอิมังคาสังอภาสิตธลักาิกสมัชา a ิสมัชาหาสุตกิตาอัตโนบุชุกกรการสุสมริทีว่าเนี่ยนี้ก้าอินทิาีละกันติปนิจจิตอัตโกราเทวตาพระกบฏุนติเกอิมังคาสังอภาสิตว่า ดี้วจแลาเปในันอินทีกีรังหาจนชีเจรัเัมาราุณะานทันตาินาติอราโคปาราเชวะจารระวสสันติเกิอังพาทังอภัสกจสิทงสังนัตเสนเตันนิสันติปะยมนปะหายามรุสังเจหังเทวะแตยังพุเสันติติอราโคสะาวาภิคุบันเตศรีเพื่ะเยนาิเงเวสันสุสุขกัทัติภิเกเวจาราเนอเตสังังศิษฐ์ปัามะเะ้านิต้าาอกุ

คเชวัเนนาูรมห์หัสามาหหัสาพี่สังพนอุทาตะนาสาสุายึสนามารังราบินโยกปนจเจตตวะเมเนกุเวตตดงนี้สภาสัมเกตเนเตเทวว่ายะอะิการเทวสนาหิโัวเตจะตปะมะคุตดตะวาทพิารณสนังเจตสัมปทุละอนุยาตโน้นนิชักสานางสัพเพตแต่มามังคุณสหัสแต่ิสจการเอกิสหัสานาอนุสามนััชุมุตินันตามัคขารุษารุสกปาพิธาอ่างเพจัดสอธิญายาวั เาวาทีนัจมาแต่ตรงนีสาสารเเเวกา่ายทีนี่นะครัทภมิโยงในความจิตติญญาที่นิสัตัสอสัสยาามมาติปุติสาเจมนตัวิมันตววันนั้นันจะสสิโนนามาอธิกมุิตุนันสิตนัสัตตาลาเจสหสายะนัตะวันโที่เมนตัวิมันตวันนั้นมันจะสิโนมทนามาอธิกมุิตุนันสิตนัทีเจเจโสรัส jika karena mangsa wanita itu cinta mangsa suci itu mangsa wanita itu jasa siniu murna namanya artikel orang semakin wanang desain karena mangsa wanita itu cinta mangsa suci itu mangsa wanita itu orang พิญญานางสัตสันหาสังยาาุปสิคุมิโรราชันหิบุสุปรสสาสิมวังุมันจากท่สังาาาุสปสสสิทานทัพาังอาิปติมหารส่สุติติสานมหาวุนามหาปาริเมนตุชิติมนตุวานมนตุสัสินโมทนาะนิตมังพินาิมังตัอย่างนั้นจสังราอยานเราจารุสุปปัสสติคุมกาทัพังอริปฏิมาหาเราใส่ก็เสด็จสูมหุปรา อิเทมันตุสุติมันตุวานะมันตุยะสัจฉิโนโมโนธนามะอธิกะนังสัมมังสังเญติวะรังปะจิมัญจาที่สังฆะสัมมิปะกุอัสสัสสินะทานังอะยุปะติมะหาลักขะสะสัสสวะปุตตะปิตัสสะหะภางุธะนามะหะภาระอิเตมันตุสุติมันตุวานะมันตุยะสัจฉิโนโมโนธนามะอธิกะนังสัมมังสังเญติวะรังปุจจะลังติสังฆะสัมมิปุริโตปะกุอัสสัสสินะทานังอะยุปะติมะหาสังฆะสัสสวะปุตตะปิตัสสะหะภางุธะนามะหะภาระอิเตมันตุสุติมันตุวานะมันตุยะสัจฉ กูเบละนกสตโรจมหาาสมัตาโรทิสาันธัละมะนอาถในของคเวเสามัญยามีโนราสาอาุงการศามยากุเกนตัวิคนตุงตุสาหะจันทโกมาเสโทใจิมันทุกนี้มันทุจากอนโทโอปันจักเทวสุตนจะมาแต่ยิบิตสีโนจารันทพโนาาสามโะภูมิจภเจว่าจิะุทจวสาอิเตจนเจราชโนขันธาสาราชุพีโมทนามาอภิธรมุนที่ตัวนั้นา สัรัศรตาอภูปยาสานยติพิยมุราคตาราธาจากอภูนาคาเชสสันวีรามนนมหานาคสุะาเสมเจะังเยนาคาราเชสหาสานบันติทิปาสิชาปฏิวิสุขาจักพเยหายาสาเตมันาชปตะติจตาสุปนติเจสนามงอาเป็นจตานาคาเราชนมาสิสุปนโตเสเมตตาสิปุตตัวันหิวจันหิวปยันตานาคาสุปนาสัสนทาถสุภูตางคิตาวัชหาเจนะสุมาทาอสุราสิตาปาตโรวัสวัสเสติอิเิมันโตเยสสัิน นุตังสัเพรจนามตาสกิวะพะดเจ้หลวงพันธมุปาขามุสมัยยุทานีปันทันตีพิุ่ณังสมเงวารังอาูจะเทเทวะจะปฏิวิจะทยุัยุสาคามุวันาวนาเทวสุิสเจะสาะเมตตากรณตจิกาอาูเทวะสัสสนทัสเสทัสสาายาสัพเพนังสัวานิโนอิทมันตชุ่ิมันตวานามันตจัสสเศนาวมุัาวะอิรงเยนุจะังสัมมิจิมาังเรยนูเทวะ fundiat devisana teva sura mahapala tika atadani puna tika va amba nana maha ajana samasubha satthu sakupa purinatu aseti satthakaaya sapena satmani no yitiman tu juti mantu vana mantu ya sathi namo tamama ati kamuni kamanti mangaram ada kun sampu deva chana maki sikkhaleva adiyaka ca doja ca kuma buphani phasinua adunasa samaja asita ata ta jata ne sakaya sula aloka pura savana sinua satthi satthakaaya sapena satmani no yitiman tu juti mantu vana mantu ya sathi namo tamama ati kamuni kamanti mangaram สมนะมหามาสมะมนุสสาสสิตมาคิโตปุสิกาอภูอนุสิกาอาทหะรยตเทวายโยต่ลุตวาสินปากะนหะปะรกอเทวายศสินทัศเเทนะสากายาสเปนันโนอิเมันตวชุติมันตววานะมันตวเสสินุาะอกิุนจมเวารังสุกากุมาอนุอเมฆะนะสาสโอทะตหาปะโมคะอเทวานิจการาสามะตาหานิสกาสสิน ก็ะยังอากาประชเยสามพิสทิถ้าเสียเจนทั้าราายสเปนห้าสัโนอิิมันตัวชุติมันตวนมันตยาสัตสิโนโมร์นามาอะิมพาิมิราังเขมิญาดุสิตายามาเกเสียสัติโนเตการามาเสีาุติมันตัวาวานิมานนลติโมอาคูต้ออาาคูปนีนิเมตาถ้เสียเจนทัสารากายสเปนาสัโนอิิมันตรชุติมันเตอันหน้ามันเตราสัตนินนโนนาวันวะอห อมุขาชาติมเขังา้าทนาม้าสวังถ้าเกมคาตังอาจันทามัจยิตาติดังจพามาปรามะเกิดจากจูใตไม่จสหัสจำังกโลสันังกุมโลติโสสตปะาิมิตวันังสาหัสสพามารุกานังมหาามิติติปุปะโนชิติมังตุพิมาตะยทสัสสิวะจเจอิสระอาภปัเจตว่าสาวัติโเทะมัสโวอาการหาดิปะรุตัวเจสดสัพเทอพิมัเจชินิเทยราพพามาเกณฑระราชน้าิทังนี้อิการมะตอต แต่เกิด้าราชการก็ว่าสมั่นาจริษานมาริัันิสถมนหาเสน่กันหาเสนงอาเสียินาปะมามหาจักสารังกตังว่าสิรังอาะมป็นคนกมริ เศุกัวแต่า้าชูปริภากาพติงอุปโธจังวเสภันาสาันธอภิญัยยะว่ามากิดงว่าจุขึ้มาประตูมันจียิศสภาสารเกตศสีเนรเตศรีนะพิกันตาเจวิชณาพิทวโเจจาสปามคุลุจุตรตวิศาสนามจตาลเคหิปัดตมืงในสันลุงพิทยุมสตรีวิจิสัมฆันาเป็าติกาเลสสัจฉิโนมยังถิสหังุทธเจหินสวัสดิ์าเชนิสุตาทิบุตรที่สิกิตบุตรจบมากลาสุดตังเสีบรรณาเจ้าภารณังมานิจง เพจะกันตาอตาอาจะสามารถบาิจเอตมงมนตะมังความจัิปัญจามีรงอจุุดตวิปัสสิตาจยาวตาเอตมามนตะมังนิดุประานันิตะทรสสังฆองัอนาุราจกามันตจเอตมมนตะมังกานัจัดธรรมะจุดใจ่ายตาากานัจัดสังฆงวลอนาวัจานิ้มานีเอตมงมนตมังพาละทีละทีะปาประจนากจเสโมตอปบามาโทจะัีสุเตมาคมนตะมังการบจติมัตุจัสัรจุตทตะกันตาเนี้ยัมสมาสวานันเอตมา อันที่จะสวัจสตาสมานะจักทัศนังปัญหาธรรมสักจะอิสมาะมุตตังตภูรจะพามาจิจะอายตจนัทันังนิพานสัจจวิยจะอิสมาระมุตตังพุทธสัมโรกันธรรมิจะจกจิตตังเสานขมิเตอชวกามิจังเทมิรมุตตังตาทิสานิตกตวานนาสัตพันะว่าสัพพะธรรมปิชิตาสัพพะตโชเงทัจัตัเซสังมังัตมังเตอุทโทิสวงบุตรรัตนประนิจยังว่าสัจิตวิจจังอิทัมบารุมัง ปัฏฐาคตเทนนาิทารปุ้นรัตนังปณิจังเอเจนนาสเจนะาสุวัติจงุกขายางนิรจังอมตะกปณิจังเจตัคาสกามนีสมัยเหตุตัวนาเจนตธรรมเนนสุวัติจึงทุกอมุระเสียตัวปลี้นวนสุติจึงสุตินามาลังแต่ปริยามาสุสมัญเนาเจนะสัมโมนะมิสติปิตังปิตังเนรัตนางปณิตังเจนสัสเจนะุวัติง เอภูขละอัตสตังปัสสานจตานิสิตานิยุานินิเอิตาุเนยาสุขัสสานสามวตาตเอเจสุทินานิมหัปาานิอิสังเกตแลดานปิิจังเอเจนัสัจเจนะตสุติมังุเอสุภิตามัสารตังเหนะมิตานิโมโหตังมัสสานังเหนะเปาติปตะมาตังมิไทนหะสถาคตานิสังุติมุชมานาภิระพีสังเคตแตดานปิณิจังเอเจนะสัจเจนะสุระติมังจุินังมุลังนัังนัาสังภาวังอิระติตาย ีีนันพิจารณมชั้นทางที่ผันติที่ายอดาทำอย่ที่โพอิทธิภสังเขละทำงานปฏิจจังตนะสัจจนนะาดขทงอัตตาหิที่สามบุสวมววัตอัตตาหาเมชีดจรโยยตินะอัตตราประชาอัตตาทัตฑสัจโพสัจสานิจังสัญญาตันนิโเนวะเทโวนะคันะโพนะมารุสหภมุนาอิจาระสิังติาต่ขาลุปัสสาชันปุโนุที่สีบุสวปชุก มีทางเตรวตาชนตปัสตาอัหัตาสามสาถม,มุธเจระเอตาคุณเนมานิสัยวิรมาอรามะปรายามาอิญญาริตารยามาปิติปสัมปเทนนมาแตเริญถึงในใยะคัเห็นมาอาการวปะริระตเตะเกียมา,มาทิินิชานิชานาคันติยามาทัปุโรหปตตายะมาสมโนสมนมัมโนโน,นคุยะานภูมีมยอาจานาวชันยะานอิมิตนาอุจรา อิเนตทำานสมาใอิเนานยูยูพระิิเตาสมาตาสมาเชนนาอิเนยสุขัยยสังวรกันติอัติเนนะพะชาอิยกฐาอิเนานึ้นนี้แต่ว่าวัชรเนยมยาอิเนตทำาปุารตนิเนตธรรมอนราชอิเนธรรมอิยูปััอิเตานสมาตาสมาเชนนาอิเนตยกสุขัยแยสังวรกันติอัตติยเนห์าหนะพรมสัชายิานกา่งเนื้อบสดที่ส5บทสวดปะนีเน้อสประนีที ปุบรณียติีวิจัดปัตมายุนชลุรีปนบรีจสานสังติตานาทางพยางมาเนเนติคมโนมุญนยนนี้เป็นยุทธาภาวาหานี้อุปนยติชีวิจัปับมายังชลุปนรณจสานสังติตานาใทางพยางมาเนเนติคมนโนโรกาิสังติชสางเหสังติเหโหากาญญาสัยโมวจายักณหจิตตสาแต่สังเกตศาสตร์สุายักองจิตจนชนี้มโนปปกตยจีบุญดังโมหะเรัติธรรมจารินอโมสุติโนสุขะ มาว่าหาเอสนิสังจวทำในสุทิเนอุกขเทนเขจะติธรรมจารีศพเพสังคาระนิจติจตะปัญญาปัสสติอาตถทิมินติจิทุกเมควิุทิยาัพเพสังคาระทุกตัญญาปัญญาปัสสติอาตถิมินติจิุกเเอสมาควิสุทิยาัพเพสมานัตตระทปัญญาปัสสกิอตถิมิิจิุกเกีอสมควิสุทิยาบทส่วนที่สิบหกบทสัปปนากชาทุกบรรดงการตาจนั้นมนเกทุกจิตยังคง เานังยัติประานี่เวลานิจะอะรไม่รุกัจิปเานี้มุนสาภายะตัชิกาในตัางตัวิสารังเขีมาในต่ารสมุตตมาในตัางสมมาธรรมะสัพพะทุกขปพโมจติเจอจากพุนพันจักทำนันจากสงคัญจากสารังทัตัวจะเจริเรียกะานิสัมมั่ปานในยะประจิทุกคังทุกขสมุตประทังทุกขจักจะอธิธอมะอนิยอลิยอนอังที่กังผู้ปูปัสสคามมนางในตังโสารังเขียนมาในตารสมุตมาในต่างสมมาธรรมสัพพะทุกขาพโมจติ บที่สิบเจดุพระเทกเราตัดาถาอศัตันาวธรรมเนยนาปฏิกัเสียงนักตังบุคคลเมื่อคนคำนิดสิ่งที่ม่วแล้วมันคนสิ่งที่ไม่ถึงเป็นทตามนี่น้ทั้งปาท่นตะอายัตังสิ่งใด่วงไปได้สิ่งนั้นก็เป็นอนาตไปแล้วในสิ่งเช่มาึงก็เป็นอัยังไม่ถึงจุันาแต่โยธรรมังแต่ขาดตัดนีปฏิเสิอาจาหิรังอาจารย์ปุังางตัามะ มัอหันเย่ราบุคคลในหินเจ้ผนวังนั้นนันไม่ตงแทนในทำนัินได้บุคคลนั้นดีเร็นทเงอนให้กลุกมเลงเยอเาเชว่ากิจะมากาฟังปุญามนาสุเวคนทำพมมีในวันนี้เละใครก็จุดูกคนกางในบันพุ่งใ้เห็นวสังขารเจน้มหาเชน้ามชนาเพราะว่าความปัเนแต่มหาุูาผูมีเสียอย่างนั้นยงไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังนีหานีมาติดปิงองโหลมันดังที่ตังแต่เมพระเจ้าเคยติสันตุจิตกับเต็มวันนีู้่มีนผู้ บุที่สิบเอดุียทำัปตน้าปาทะชนะมธรรมหินฉลามน่ากิตตัวเรามีความเจ็บเป็นธรรมทานจัดลงเจ็บไปไม่ได้เดียธรมหิปัญญาจรงน่าจิตัวเรามีควมเจ็บไข้เป็นธรรมานจัดลงลเจ็ข้ไปไม่ได้ฉนามธรรมหินฉลาน่้กีตตัวเรามีความตายเป็นธรรมทานจัดลมงคตายไปไม่ได้สันเปหิป์เหินปญหินาววมีนาวว เราจะเห uh ีนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัฒนาเกี่ยวของละของจิตใจทั้งหลายทั้งปวงกับมาสังคมเหตการมากต่างยานุกัรมากยูนี้การมากปัญญการมาปฏิสังขวั์เรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแรงเตมีการเป็นผู้กิตกติมีการเป็นที่เพ่งอาศัยยังกำลังผลิติสิีแต่ยังนังบาประกัางว่าตัสสขตยาทุคุณผิตเรเราทำาบัอะไรไว้เป็นหนุนหรือเป็นมาปหรือเป็นรายาตคือว่าเราจะต้องได้รับผลของการนั้สิไปเอวังอันเหี้ยเพือนาังปัจจารเยสิตามทางเราทั้งหลายควร เ็สิกาบุชนเทวดาอุโยชนะการาทุกพระปาตดาเจนิสุภาพระยะปารดาเจนิาโสกัปารดาเจนสโกลงของสุสเทชผีปานิโนอิตาวาราจะอัเสัมปะทานมุญญาสัมประทานสพเพศเทวานิโมสัจคุสัพข้าัันติกิรทยาารังสัคัญญาเสวางนติสัมปะทานกรณาเทวตาคุณมุข้าวันติเทวดาเ้วตาสพเทศพระลักะพระพันมนตราัพพิโสเจ็ดยีสิที่ยี่สิบุชนเทวดาปฏิทานาการาอันธรรมยางปฏิฐานะคาถาโยปันนเ แต่ถทสันติมิหาิีเตะเลพุทิะเลินถินตาคามมชนะกพรติตาสุตินเริร่ามหาลามันทะเลเวจะนชานาบกาตจาิโวสะวิ่าีการทางนนุจจิตกาข้ามจะเทศนีธรรมิสลาจมุเาสุติสังขปุเทเดระผู้เยปิสังขสัภาสังเกทุกจอัตรุตามิญาณิสังธรรมะบาลังจติจุติะเสังเทจุตุขสสะรเริมจุติสังขยางข้าุติจรานสัตตงธรรมมาจะจักรพรริสัปมของุต อริยปฏิเวทิเตบทที่21บทสสัมพปฏิทานาคาถาอันธมยังปฏิทานาคาถาโยปันไม่เซมีมสิทธานิี้ตะต่ตาอันนี้แต่นเมเจสรรจัปปิชนังตานันตปานลาารพอสัตว์ทายไมมีที่สุดไม่มีนานจงเป็นผู้นิมุนที่พระท้าร่แบบนี้และหังมุนทาอะไรอื่นที่ท้าได้ทแล้วุพยาคณาวันตาจาไม่หันปิตาทายวทิฏฐานเมจทิฐาวบาโดยเนลีได้เป็นที่รราคมีคงมีอันธมยเตาของเจ้าเมงต้นที่ อันนี้ไมันจะเกเรื่องาตา่ทัีโลกกับสนเมจุจมนตาปัญญาุตวปลาสััตางๆข้ร่างข้เมยมีวิญญาณทังอยู่ในโลกเกิในภูมสารเกิดในจันเม่ีมีกัรห้าแย่กานหนึ่งแย่กันสี่มันจะอยู่ในโคนรไม่แล่โคตใหญ่แต่ท้งเยอิิธรมนเมะนู้นทางิตทานจิตเยสยามเยิติมังหน้าันชานมันกีเทวาเทวสานี้เดทอุนยนศาสนาไม่รรางการให้สมบูรณของพระเจ้าแลพระศาสนาจงมาทำเองเกิดพระาสาไม่ทราบการให ไาินานาอโมทนาอนนาัตเทสัตตาสัตพาองตุเลสุปัสิณุโนเมาปัทันตปะโคนาถุเตสัาสิตตังสุภาเพราะเหตุคืออนามุ่นทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วก็จะต้องจงตนงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขสมเฉยและจงถิงทางอันลเสยนเสียของความมีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเิญ ด้วยเหตุผานสษฐกจที่ตางกัน้างแห่งความเพียรและอันนี้สูงแห่งกรดูจาพระใจด้วยการสงบุญสุินสุตและพระธรรมนี้พอความสุขเสรีตงเดนี้แต่พระเจ้าควงรองทุย่างทั้งขอให้พระเจ้าจุดนระทขกับการทโอเทียจะทำทั้งหลายมีมาในการสืบสานมูนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุมมานะรมกระเจ้าและบัตลงคนพระิษย์พอดีพระน้าดมันสมุดในการสังวรวัดบางวันนเมษไม่ห่างจะเหมนอนเปานสมุนโคนทั้งหลายนิสัยนิ บุญกุศลขงทาทหนเกิดจากการสฉมจิตภาวนาขอน้อง่าทั้งยเพืะอทชาตและบุชาสังฆบรชาขเป็นบุญนี้จรงที่จะทราร่มเฉลมจิตภาวนาทุกท่านขอจงปรดให้มควรเพ่ความพใจทุกท่ายงสิ้นประสบความสำเร็จเจริญมุ่งในที่การงานชนะตัวกษัริย์และมันทั้งหลายจิมพร้อมในการสมบัติารสมบัติมีทางใเห็นธรรมสมบัติภายในจนตในการปฏิสนธิมนรนจิเป็นญาชาจะเจริญเมื่อจิตวิปทัเีย์ใช้ทั้ยสี่าน